จำไว้นะครับพ่อแม่ของคนทั้งโลกเนี่ยมีสองประเภทนะ ประเภทแรกคือประเภทที่เราต้องกตัญญู ประเภทที่สองคือต้องบูชา ใครที่โชคดีมีพ่อแม่ให้กำเนิดเลี้ยงดูเรามาอย่างดีให้กลับไปทั้งกตัญญูและบูชา แต่ถ้าใครโชคไม่ดีมีพ่อสัตว์ทำให้เกิดหรือมีแม่คลอดแล้วทิ้งไม่ต้องเสียใจ ท่องคาถานี้ไว้แล้วจะหายทุกข์ คาถาที่ให้ก็คือเราเลือกเกิดเป็นลูกใครไม่ได้แต่พัฒนาตัวเองได้ไหม และเป็นคนกตัญญูกตเวทีได้ไหม ฉะนั้นเราพัฒนาตัวเองพอทำงานมีหลักฐานเป็นปึกแผ่นมีคนแสดงตัวนี่ฉันเป็นพ่อแม่เธอไม่ใช่ตรวจ DNA ดูตรวจเพราะว่าเฮ้ยใช่เว้ย คนที่ไม่เคยเลี้ยงเรามาเลยนะ แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์บอกว่าเป็นพ่อเรา ถ้าตกทุกข์ได้ยากอยู่ ต้องช่วยครับแต่ถ้าช่วยเกิน3ครั้งไม่ยอมเลิกเหล้าช่วยเกิน3หนไม่ยอมเลิกเล่นการพนันมีสิทธิ์ที่เราจะยุติหรือช่วยต่ออันนี้แล้วแต่เราละ ถ้าเราช่วยต่อแล้วเราต้องเดือดร้อนต้องเป็นหนี้เป็นสินมีสิทธิ์ที่จะยุติได้เพราะว่าท่านไม่เคยเลี้ยงเรามาเลยแต่คนที่เราต้องกตัญญูและบูชาทั้งชีวิตโดยไม่มีข้อแม้คือใครคือคนที่ถึงจะใช่หรือไม่ใช่พ่อแม่แต่เป็นผู้อุปการะเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กอย่างดีเราต้องทั้งกตัญญูและบูชา เอาละ สอนอย่างนี้ผมว่าทุกคนรับได้หมด เพราะเป็นการกตัญญูด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยความงมงาย กลับไปทำหน้าที่ดีกับพ่อกับแม่เรา